ปุ๋ยศักดิ์สยามส่งเสริมเกษตรกรไทยฉลาดใช้ ปุ๋ยศักดิ์สยามปุ๋ยดีมีคุณภาพ
ช่วงนี้ติดตามเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับพลเมืองดีสามารถที่จะไปพบกับลอตเตอรี่ยกแผงเลยนะครับแล้วก็ไม่คิดที่จะเอาเป็นของตัวเองครับนำส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองให้ประกาศหาเจ้าของต่อไปครับ
ข้างบ้านผู้ใหญ่
พลเมืองดีรายนี้นะครับก็คือนายรุ่งบัวทองเรืออยู่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญเล่าว่าพบแผงลอตเตอรี่ตกอยู่ริมข้างถนนนะครับที่จะเข้าหมู่บ้านหมู่ 5 จึงได้เปิดดูก็พบว่าเป็นแผงลอตเตอรี่จำนวนทั้งแผงจึงรีบนำส่งคืนให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บไว้แล้วก็ให้ช่วยประกาศหาเจ้าของโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจนับลอตเตอรี่พบว่ามีทั้งหมด170 ใบมูลค่า 13,600 บาทจากนั้นก็ได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งวิทยุเพื่อหาตัวเจ้าของต่อมานางศรียศเทพมังกรได้เดินทางมาที่สภ.วิเศษชัยชาญพร้อมกับนำหลักฐานมาแสดงว่าเป็นเจ้าของของแผงลอตเตอรี่นี้จริงๆนะครับเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบหลักฐานแล้วก็มอบลอตเตอรี่คืนให้นางศรียศเล่าว่ามีอาชีพขายลอตเตอรี่ในตลาดวิเศษชัยชาญเนี่ยแหละครับแล้วก็ออกจากบ้านเพื่อที่จะขายลอตเตอรี่ตามปกติแต่ดันไปลืมวางแผงลอตเตอรี่ไว้ที่บริเวณกระโปรงหลังรถจึงทำให้ตกหล่นไประหว่างทางทั้งนี้นะครับก็จะเดินทางไปมอบรางวัลให้กับผู้ที่เก็บได้ครับ คุณผู้ชมครับมาดูโครงการดีๆนะครับเป็นเรื่องของการส่งเสริมการเกษตรให้กับนักโทษในเรือนจำนะครับที่เรือนจำคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับเขาได้มีการนำเอาเกษตรอินทรีย์ตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นมาบำบัดความเครียดให้กับนักโทษที่นั่นนะครับแล้วก็เป็นการสร้างอาชีพให้กับผู้ต้องขังที่เมื่อพ้นโทษไปแล้วนะครับสามารถนำตรงนี้เนี่ยไปสามารถประกอบอาชีพเป็นรายได้ให้กับครอบครัวได้ด้วยนะครับติดตามพร้อมกันครับกับรายงานของคุณพงศิษฐ์วรรณวิจิตรครับ
ที่เห็นภาพอยู่นี่ครับเป็นแปลงผักปลอดสารพิษนะครับของโครงการเรือนจำคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งท่านผู้อำนวยการเองก็มีนโยบายให้กับผู้ต้องขังที่ใกล้จะพ้นโทษนะครับมีอาชีพติดตัวไปเพื่อจะไปอยู่ร่วมกับสังคมภายนอกอย่างมีศักดิ์ศรีครับ ในอารีเฉลยสุขผู้บัญชาการเรือนจำกลางคลองไผ่จังหวัดนครราชสีมาเป็นอีกผู้หนึ่งที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลที่มองเห็นว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำมาเป็นหลักเป็นแนวทางในการสำหรับดำเนินชีวิตของคนทุกระดับชั้น โดยจากแนวความคิดนี้เองเกษตรอินทรีย์บำบัดผู้ต้องขังจึงเกิดขึ้นในเรือนจำคลองไผ่เป็นการสานต่อจากโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อให้นักโทษจะได้มีความรู้การทำเกษตรแบบยั่งยืน เมื่อพ้นโทษไปแล้วสามารถใช้ทำมาหากินเลี้ยงชีวิตได้แต่นั่นเป็นผลพลอยได้เท่านั้น เพราะเป้าหมายที่แท้จริงของโครงการนี้ต้องการนำเกษตรอินทรีย์มาบำบัดความเครียดให้กับนักโทษเพราะที่นี่เป็นเรือนจำความมั่นคงสูง1 ใน 2 แห่งของประเทศไทย
สิ่งที่ผู้ต้องขังได้รับ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในส่วนของความแข็งกระด้างในตัวของผู้ต้องขัง แต่หลังจากที่เขาเข้ามาอยู่ในโครงการได้เข้าไปคลุกคลีกับต้นไม้ได้เข้าไปอยู่กับสัตว์ นะครับความอ่อนโยนมีมาก เปลี่ยนจากคนที่แข็งกระด้างกลับมีจิตใจที่อ่อนโยนไปเยอะ
ส่วนผู้ต้องขังที่พ้นโทษไปแล้วแต่ยังอยู่ในโครงการเกษตรอินทรีย์บอกด้วยน้ำเสียงแห่งความมั่นใจว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของตนนำแนวความคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้รับจากเรือนจำคลองไผ่ไปปรับใช้กับครอบครัวเพื่อให้ไกลจากเส้นทางที่เคยก้าวพลาดในความมืดมนเหมือนที่ผ่านมา
ได้ออกมาทำแล้วมันรู้สึกมันสบายมันสบายใจแล้วอีกอย่างกลับไปมันก็ไม่มีอะไรที่มันดีขึ้นมาได้ก็ได้ทำงานตรงนี้มันก็ยังได้มีวิชาชีพเพื่อพัฒนาตนเอง ในวันข้างหน้าครับ คนเรามันเคยผิดพลาดกันมามันก็คนเรามันก็ต้องแก้ไขได้ เพื่อวันข้างหน้าของเราเพื่อชีวิตเราและคนรอบข้างเรา
แต่สิ่งที่ยืนยันที่นี่คำว่าเกษตรอินทรีย์ที่ครบวงจรจริงๆนั้นภายในเรือนจำมีทั้งโรงผลิตปุ๋ยอินทรีย์โรงผลิตปุ๋ยจุลินทรีย์ชีวภาพที่สกัดจากมูลไส้เดือนมาทำเป็นปุ๋ยและยังมีสวนเกษตรนานาพันธุ์โดยการปลูกผักปลอดสารพิษหรือปลูกผักออร์แกนิกอาทิแปลงนาปลูกข้าวไรเบอรี่ตลอดจนข้าวโพดมันสำปะหลังพันธุ์จากต่างประเทศญี่ปุ่นเรือนจำเพาะเห็ดและการเลี้ยงสัตว์ โดยได้นำผลผลิตที่ได้มาวางจำหน่ายขายให้กับประชาชนที่ผ่านมาโครงการเกษตรอินทรีย์ของเรือนจำคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ได้เป็นที่สนใจของหลายหน่วยงานที่อยากจะเข้ามาศึกษาและเรียนรู้เพื่อนำไปเป็นตัวอย่างและปรับใช้กับหน่วยงานของตนเอง และในอนาคตจะกลายเป็นพื้นที่เกษตรอินทรีย์บำบัดแห่งแรกของประเทศไทยหรือเรือนจำตัวอย่างแห่งแรกของไทย ผมเชื่อนะครับว่าถ้าเกิดสังคมได้มอบโอกาสดีๆให้กับผู้ต้องขังที่เขาจะไปอยู่ร่วมกับสังคมนะครับโดยเฉพาะเป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเขาจะได้เรียนรู้และนำออกไปเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักของเขา ผมมั่นใจว่าบุคคลเหล่านี้เขาจะอยู่ได้โดยไม่สร้างปัญหาให้กับสังคม นิกรเหล่านอกถ่ายภาพพงศิษฐ์วรรณวิจิตรรายงาน
ขอบคุณคุณพงศิษฐ์และทีมงานนะครับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวเด่นที่เกิดขึ้นรอบวันพร้อมกันครับ เริ่มต้นกันที่งานมหกรรมปรองดองสมานฉันท์คืนความสุขให้คนในชาตินะครับที่ท้องสนามหลวงวันนี้เป็นไปด้วยความคึกคักมีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากนะครับร่วมกัน ในเรื่องของการแสดงต่างๆนะครับแล้วก็จับจ่ายใช้สอยตลอดทั้งวันนะครับต้องย้ำว่าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับทางด้านของพลตรีชวเลขชยันสุภาพประจำสำนักผู้บริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกและคณะได้ไปตรวจเยี่ยมศูนย์ข่าวภูมิภาคจังหวัดเชียงใหม่เพื่อรับฟังปัญหาข้อขัดข้องพร้อมกับมอบนโยบายการปฏิบัติงานให้แก่เจ้าหน้าที่โดยย้ำให้นำเสนอข่าวที่เสริมสร้างความมั่นคงของชาติในทุกด้านที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนในสังคมและเพื่อก้าวสู่การเป็นสถานีโทรทัศน์ดิจิทัลเต็มรูปแบบอย่างมีประสิทธิภาพครับ เดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายรายการพร้อมกันครับ